คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
หนีบ่ได้
เอาเบิ่ง
เอาพื้นที่อย่างเดียวเด้งเด้ง
มักหยังก็ลงเอาเด้อ
เป็นลูกบ่นี่
เปลี่ยนเจ้ามาจึ๊บสี่
เขาก็สิเขย่าตาแรกก็จะเปลี่ยนลูกไว้แท้
มันพยายามแปลกลูกบ่
อืม
อันนี้เจว่าวะสองมาใส่สามซ้ำน่ะ
อืมหกสี่สามเดือนนี้เด้อ
อืม
น่าสิหยิบกันจะมือสิลักกันจะมือเด่น
อันจุ่มนี่บ่ได้เอาเอาแต่นี่หกสี่สาม
ลิ้นแล้วเจเปิดรถ
เปิดแล้วติเปิดมาหกก่อน
หาสาม
ตายแต่จะเต็งสาม
หกสี่สามบ่มี
อืม
อืมได้จะเต่งสามเพิ่น
เย็นเย็น
หาหาสาม
ว่ามีนี่
กับสูงแล้วนี่
มันซ้ำนี่ก็ได้สูงตี
อืม
อืมจ้าไหนก็สูงเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
เฮ้ยเดี๋ยวสิจ้าไหนก็ได้สูงเด้อไม่ธรรมดานะจักใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ
ของเพิ่นตี เจ็ดใบ อืม
ไป
ของเพิ่นบ่ของเฮาเพิ่นบ่รู้จักว่าเท่าใด
อ๋อตั้งคักเลย
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เบิ่งเด้อ
อืม
โอ้ดังมวนนะก็ได้ว่าไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บางอย่างก็ลงเอารถ
เอ้แล้วยืนฮ่าเนี่ยอะไรวะมักหาอยู่ละเรามักมักแค่หา
เก็บแม่เจ็บ
เดี๋ยวดูดินี่เราสิเอาแล้วตอน
โอ้เอาเต็งหกลงมา
อืม
ตำ
เมื่อกี้ว่าดอกหาหาสองสิ
อืม
ห้าห้าสามดอกหนึ่ง
อืม
เจ้เพิ่นก็เออไปเบิดแล้วเจ้
ห้าห้าสามมา
อันนี้หกเอียวเนาะ
เอาแม่ละจองเขาที่ยักข่อยนะ
อันนี้หกสามบ่เอาบ่บ่มีตัวเอา เบิ่งเดี๋ยวหาใบ
เบิ่งดีๆเด้อลงปุ๊บนี่เพิ่นจับปั๊บแล้วเลยเจ้า
สองใบ อันนี้เอาขึ้น
จื่อเอาเด้อ
เต็งสูงนะ
อืม
อันนี้หกสี่สาม
อืมโอเคหกสี่สามรู้เรื่อง
แค่นี้ อืม
เท่านั้นบ่
เท่านี้แหละ
อันอื่นบ่เอาเลยบ่
บ่ผลมันไปทางนั้นไปได้
โอเค อันนี้เต็งสูงอย่างเดียว
อืม
ห้า
เออ
หกสี่สามบ่มี
อืม
หกสองหน่วยหุ่นมัน
ได้แต่เต็งหาแล้วว่า
หา
แล้วแต่
มันหนึ่ง
สอง
หกสองหน่วยสามกับบ่มี
อืม
กินหาหน่วยเดียว
ได้แต่เต็งสูง
สองหมื่นบ่เจ๊สองหมื่นเป็น
หาหน่วยเดียว
หนึ่ง
สามหมื่น
ไปพุ่น
สองสาม
น้องข่อย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสูง
สามหมื่นบ่เจ๊ทั้งหมด
ที่แม่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
ต้นละหาพันเนาะ
อืมมันสองหน่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปว่ายังได้อยู่ตอนนี้ข้อยนึกว่าข้อยจะเสียแล้วข้อยเห็นมาหกกับ
บัตรที่นี่
ห้า
หกสองหน่วย
อืม
จักหมื่น
สามหมื่นกับทุน
สามหมื่นกับทุนคนตัว
เออ
เพิ่นเต็งเท่าใด
ติง
ถึงหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เต็งหมื่นหนึ่งก็ได้สามหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวทุน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตายเหลือเงินพันห้า
อืม
เอา
เท่านั้นแหละ
ปั่นเอา
ฟังฟังฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบาทนี้บ่ปานนี้ปานน้อมใช่ไหมเอาเลยได้บาทนี้
อืมลงเอาโลดเจ้มักหยังก็ได้
หกจักหมื่นดูหกซื่อๆเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวอืมทีนี้หกนะคะหกเอามาใส่ตามเด้อ
อืม
หาเด้อ
อืม
เอาใส่ตามเด้อ
อืม
อันนี้ห้าสองเนาะ
แม่น
จักใบ
ห้าใบห้าสี่ห้าใบ
เออเอาเท่านี้แหละ
อ้าวเปิดเฉลย
จะเลย
เอออือคือไหลขวางเส้นสี่ห้าหกได้ขันไหลขวาง
เอี่ยวได้เนี่ยมันสิมากกว่านี้
เอียวไหนสี่ห้าหก <laughs> กินคือเก่าตัวเก่า
หาสองดอก
ห้าสองดอก
ห้าสองดอก
วันหนึ่งออกหาหกหกวันออกหกห้าห้า
เออ
อืม
มือหนึ่งสามหมื่นกับทุนแล้วล่ะ
ห้าหมื่นหนึ่ง
อืม
หกหมื่นหนึ่ง
อืม
อืม
โอ้
ยังละหมื่นเอ๊ะ
ห้าหมื่น
จ่ายเจ้าบาทเนี่ย
จ่าย
ห้าหมื่นกับทุน
ทำจิตใจ
เจ้ามือกระจีน
จะมือจะมือ
ใส่
หนึ่ง
กรอก
ขอใส่ถุงไว้สักก่อนเนี่ยเด้อ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาทุนคืนก่อนเอา ทุนใส่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา
กระเป๋าก่อน
เอาแม่หกนะ
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยกระเป๋าสี่
จกมาจกมา
ถือซะ เก้าสิบอะไป
โอเค
อ่ะฟังฟัง
เดี๋ยวเลยดิ
เอาแล้วหรอบ่
ฟังฟังฟัง
เรียบร้อยเลย ท่านผู้รับเหมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่งได้หมื่นหนึ่ง
อืม
เนี่ยไปกัน
เต็งก็ยังว่าโต๊ดบ่ถึงว่ะ
เออ
เต็งหกอีกนะ
เต็งหกสิ
แม่น
เต็งโลดเต็งหยังก็ได้มี
หกสามก้อนวะ
มีคนอยากอยู่ดอก
มีอยู่หรอก
อืม
จากบายไฟบ่เจ้า
บริยากมุมวนอืมมือหนึ่งดิ
อ๋อหมื่นหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
เตะสองใส่ขึ้นหกอีก
ไปพอ
หกสูง
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาสองใส่หก
อืม
สองกับสาม
เอาก็เอาเจ๊เฮ็ดขอยสิ
บางหนึ่งข่อยมาเต่งยัง
มันสิหัวมันสิถือเจ้าเต็งหกขอยลงมา
ก็เต่งยังนี่ เต่งสองกับสามเนาะ
อืม
ไปเลยบ้านนี่อ่ามันเปิดเบิ่งหรอบ่คือปบางแปะลง
บ่แล้ว บ้างไปทางดัง
โอ้
ได้เลย
เอาเอียว
ห้าหมื่น
ไม่ได้นะจ๊ะ
กินเบิด กินเบิด
อีผู้ใดก็ได้ตำสามก้อนวะ
คอยนี่แล้ว
กิ
นี่เด้สิใส่
นเท่าไหร่เนี่ย
มือหนึ่ง
มื่อนั้นได้สามหมื่นบ่ได้ก็เอิ้นตำสามก้อนวะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ให้เนี่ยว่าสามตำมันตำสามก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็เต่งไปได้สิได้สามหมื่น
คอยว่าสิเต็งเยอะแล้วเมื่อกี้
แปดเก้าสิบเอาได้ซ้ำแล้วล่ะ
คือเดียวคือเต็งตะเต็งเอียวอยู่บ่
เอายังหลายแท้
เป็นจะได้เป็นคือคือค่ะค่ะเป็นคัดคัดค่ะ
เศร้า
ได้ทุนคืน
คือเดียวคือเต็งตำอยู่เอ้ยตึงเต็งเอียวอยู่
ก็ยังว่า
เป็นคัดคัดคัดค่ะเนาะ
เอาเบิ้ง
เป็นบ่ม่วนแซ่บบ่ถือ
อิหยังวะเจ๊ก็มาคือคือค่าค่าอิหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลงเอา
สิบต้องยังก็บ่ถือมันก็
อ๋อเอียวสามหมื่น
เบิดเป็นเลือดได้ให้เงิน
อืม
อะบ่ถือบาทนี่
เบิดเป็นอยู่บ่อยู่นี่คือยังกระเป๋าใหญ่อยู่คือสิเบิดไวแท้
ห่วย สั่งว่า
เฮ้ย
ของเจ้าด้วยนี่ของข่อยไปเจ้าหาเขาไป เออ
ก็ซ้ำกันน่ะละมือหนึ่ง
ไม่ลงกันเด้ลงกันเด้
เออ
อี
มันมือหนึ่งซ้ำกัน
หกกับกอหนึ่งหกกับกอหนึ่งเจ้าหาเขามาหนึ่งสองสามสี่ห้า
กับมือหนึ่งซ้ำกัน
กระจำอยู่คือเต็งกว่าเจียวคือเต็งของเราก็ไปเต็งหกแล้ว
อืม ไป
เอาเอากาขาหกบกกาไว้เอาลงมาติ่งสี่
เออ
หาหาย
นี่
เออ
สี่ห้าหกแล้วนี่
นี่บ่
อืมเท่านั้นแต่ว่ามันมีเท่านั้น
เป็นรถยาวสี่ห้าหกเนาะ
เออ
โอเครู้เรื่องโอ้คือไรคือจังเป็นแต่มีสามแต่
นั่นแน่เห็นบ่ล่ะสิบ่ได้บาด
โอ้
สี่ห้าหกเนาะ
ยกักขาหกแล้วก็แล้ว
เฮ้อ
เอาไปนั่นเจ๊ก้อนหกไปนั่น
ก็เอาเบิดหั่นแหละ
เออหมื่นหนึ่งวะ
กักหา
หมื่นหนึ่งเลย
เออหมื่นหนึ่งเอาหกไปเลยหมด
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
กักหาหกแล้วก็แล้วบอกถึกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งพอดีไป
อืม
อิหยังนี่
สี่ห้าหกเจ้าละอันนี้หาสูงห้าใบ
ห้าสูงห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำบ่ได้ละเจ๊เอาไปเลยนะหมื่น
อืม
สองหมื่น
สองหมื่นสองก่อน
สองหมื่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นเนาะ
หกสองก่อนนะเฮ้อ อืม สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ซ้ำลงให้เจ๊
เออ
สองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาสองหมื่นไป
ซ้ำลงให้เจ๊โลด
อืม
กักหาหกแล้วก็แล้ว
เอาไปก็ได้เลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อืม
เบิ่งมันหนามัน
เขย่าแล้วมาแนมหน้ากันอีก
จักก็เบิ่งมือแต่ซื่อๆดอก
เออ เบิ่งมือแล้วก็มาแนมหน้าบัดนี้แหม
หนายังรออยู่บ่หนา
โอ้ยตายตาย
หนาดอกก็แสดงว่ายังโอเคอยู่
คนเขย่า
เอาสามสี่ห้า
เบิ่งถ้วยไฮโลมาแนมหน้ากันเฉยวะ
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าใช่นี่ตามไปรถ
สามสี่ห้า
อืม
ยังห้าต่ำ
นี่ไปแตะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเอาของเจลงมาใส่ใส่ว่าใส่สามเจเอามาแต่หกเลย
นี่เด้อ ยังตัวนี้หึ
สามสี่ห้ากับหาสาม
หาสามหาสามกับสามสี่ห้าสามสี่ห้าสามใบ
โอ้ยหาซองบ่เอาดอกว่า
อืมเอาก็เปิดตัว
เอาเท่านั้นแหละ
เอายังจะบ่ได้ยัก
บ่เอาก็เปิด
อืม
เรียนแล้วเปิดเลย
มันคือกันเบิด
คือกันเบิดอยู่ติ
เออดี
เรียบร้อยหกสองเอี่ยวกินบาดนี้
แต่จะสองต่ำเต็งหกสองต่ำคิดว่าจะเสียเท่าไหร่ดี
หกจักใบวะเดี๋ยว
สิบบาทนะครับ
ว่าคิดว่าสิออกหามาเด้
เต็งหกก็มาใส่สองต่ำนี่
คิดว่าหาสองเอียวเจ้าก็โอ้โหก็กินข่อยอ้าย
อืม
เออ
กินโลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โถ
เอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
อ่าโอ้เจ
เออ
หาสองเอียวหกสองเอียว
ขึ้นมาใช่ไหมเจ
มาเนี่ยเนาะ
เจ้าหกสองเอียวมากินข่อย
เอามาแต่เต็งหกบาทนี่
เต็งหกมาหมื่นหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เห็นบ่
เอาฟัง
ไป น่ะอันเนี้ยนี่
โอ้พ่อใหญ่นี่ลงหยังก็บ่ถือ
อันนี้อันตะคิดเนี่ย
นอกจากหกหกต่ำอีกแล้ว
ยังนี่
ให้หกเอียว
ถือมาถือมาแล้วสิ
เดี๋ยวขยับมาจากหน่อยเนี่ยมันกำกึ่งกับหาสองคน
อันนี้หนึ่งสอง
อืม
อันนี้เต็งตามนะ
อืม
อันนี้
อืมทุนซุนถวยถวยแล้วเจ้า
อันนี้เต็งตามสองกล่อง
อืม
อืม
แล้วก็ห้าสามสอง
ตัวนี้ต้นยาวหาสามสอง
อืม
อันนี้เต็งต่ำ
เต็งต่ำ
รู้เรื่อง
อืม
โอ้เต็งต่ำ
หาอยู่คือเก่า
อืม
ไปต่อยหน่อยต่อยหน่อยบอลิน
ว้าย ดิ้นยังเนี่ยแล้วแต่หาสามสอง
เต็งหกกับหกสอง
บอลิน อันนี้ถึกเจ้าถึกหกสอง้
มาแล ว
อืมนับก่อนจะไหวปะ
หกสองห้าใบ อันนี้ใส่หาสามสองแม่นบ่
อืม
สิบสอง
เดี๋ยว นี่กิน
อืม
อันนี้กิน
อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่
สิบสองใครนับแล้วแมน
หมื่นสองเด้อ
อืม
เจ๊เจ้าเสีย นี่คอยกิน
หกห้าเออ
กิน
หกห้าสองหกห้าเอียวคิดไว้
กินเจ้าคือบ่
จังว่า
เจ้าคือบ่ลิ้นมาทางหน้า
เพิ่นว่าเพิ่นดิ
คอยให้ได้ว่าอยู่แต่อันนี้นะ
เด้
ไอ้ว่าแต่ตา
หนึ่ง
จัก
ที่แล้ว
สอง
ใบนี่
หมื่นหนึ่งพอดีหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหมื่นหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จักใบของหยัง
สิบสอง
สิบหมื่นหนึ่ง
สิบสองแล้วก็หกสองห้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อันนี้สองหมื่นเอาไปนี่
อืม
เดี๋ยวอีกสี่พัน
บาดนี้กะ
อีกสี่พัน
มันหาไว้บ่
บ่อันเต็งหกสองมันสองหมื่นสองมาอีกสี่พัน
เต็งหกหมื่นสอง
อีกสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่
เป็นสองหมื่นสี่ เต็งหกอืม
เออแล้วก็หกสองอีกห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ๊ยปิดมะขามมาคืนเอาไปทำไม
ห้าใบก็สามหมื่นลงทุน
เอาอีกห้าพัน
จ่ายเท่าไหร่เลย
เอาสามหมื่นรวมทุน
สามหมื่นแล้วบอก
อืม
นับเบิ่งซะก่อนเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับเบิ่ง ค่าขนาดผิด
เอาฟัง
เจ็ดแปด
ฟังนะ
เนี่ยครบห้าละติโม่ตัวเก่าติไปเลยก็แปลงแรงกันหน่อย
เฮ้อลงมาถือหลายตาสิได้หาวเบิ่งฟัง
ดิ้นหรอวะ
ยัง
โอ้อืม อืม
ทุ่มทุนทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนสร้างนี่ทุ่มทุนเก่ง
อืม
นับเบิ่งเด้อ
อันนี้ห้าสามสอง
เออนับเบิ่งเด้อมันเท่าไหร่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม อืมห้าสามสอง
อยู่ห้าสามสองเนาะ
มันมันยี่สิบใบ
อืม
โอเคไป
โอ๊ยเต็งสี่ค่ะ
ติงซี่ข่อยตัวนะ
สี่สามเอียวกินเบิดเด้อเนี่ย
สามสี่ห้า
อืม
ห้าสามสอง
สี่ห้าหกหกกับบ่มาให้แน่เนาะ
กิน เฮ้ยปอกตัวนี้โอ้ย
เต็งสี่เต็งสี่ได้หลายหมื่นหนึ่ง
นี่ดินับเบิ่งตัวนี้
อืม
ติงซี่ยุบก่อนข้างใต้
นี่บ่
อืม
อืม
ตัวนี้บ่นี่
แมน ถ้าเบิ่ง
อืม
สิบใบอะล่ะ
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ออกเสียกับพ่อออกอยู่หรอข่อยสิเขย่าให้มันออกตาม
สิบใบ โอ้
เขย่าให้มันพอออกตามรถเป็นทรง
ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามารถเนาะบ่แม่นหกมาให้เนาะเจ้าก็ได้อะเอ้ย
โอ้ เป็นไป
เมื่อตั้งบอร์ดตัวนี้
ตั้งบอร์ด
ปานนั้นว่า
เอา
มาจัก
แต่เจ๊
เบิ่ง
แล้วหัวเราสิบ่ถือจักเที่ย
อย่าเอ่ยนาม
เขาก็ว่าเงือกเขาจะมาได้ถืออยู่
อย่าเอ่ยนาม
ยังบ่ทันได้ถืออยู่ตอนนี้เป็นอีหยังสั่น
อืมกันไว้ตัวนี้ก็กัน
หกสูง
อืม
เต็งสูง ดับไฟอะเจ้า
สิบ่มาอีกติ
อยู่บ่มาคือกันแล้วว่าหกอ่ะ
เจ้าจับเอาจับเอาเจ้าบ่นับยำถึก
นี่บ่ ขอบ่ได้ไปใส่ดอกนี่ห้าสามสองเหมือนเดิม
หาสามสองเหมือนเดิม
โอเค
ไปเฉลย เอาบ่มีคนสิเอาบ่
บ่
เออบ่เอาก็เฉลยเบิ่งดู
มาบ่บาดนี้
อืมหกห้า
ห้าหกเลย
โอ้หาหาดอง
อันนี้เดี๋ยวเจ๊ต้องจ่ายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ห้าใบตัวนี้บ่ถูกเนี่ยต้องจ่ายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบคือกัน
อืมเป็นสิบ
อืม จ่ายสองอัน เบิ่นหกเด้อเจ้าเบิ่นหกเจ้าต้องเสียดอก กินเบิดเด้อทั้งนี้
หกข่อยหมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่น
อืม
กับหกสูงห้าใบ
จ่ายดอกเดียวตัวนี้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่ หาสองดอกก็บ่เนาะ
ห้านี่ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
อืมจ่ายบานสัน
เอา จ่ายเขาบัดนี้เจ้า
เท่าไหร่หนึ่ง
เอา
หกหกเพิ่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มือหนึ่งจ่ายสามหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยก็สามหมื่นคือกันกับทุน เนาะหกหาหาใบสามหมื่นกับทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
โอเค
โอ้ย
หกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สามหมื่นกับทุน หกหกก็มาหลายโพด
ยี่สิบมาไหลมาดีเนาะ
สองหมื่นอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูงหกสูงของผู้ใด
หกสูงข่อยห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
ห้าใบ อืมเอาบาดนี้
ไปนี่แล้วไปนี่
ฟัง
นั่นแหละ
มันก็มีแน่แหละเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้จะดีเลย
เอาคือก็จะมาอีกของเรามันหนักมาแบบนี้หกหาเอวหกหาสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตำหก หกตำ
หกต่ำบ่
มันแต่งหยังกับพระตันถืออยู่เงินใด
หาเอวให้เนี่ย
หาเอียว
เออ
หาเอียวเนาะ
แมน
เมื่อยเด้
เต็งหก
หกก็มาดีพาฟาโล
หกเอียวอีกตัววะ
อ่ะหกมาดีเจ้าก็ลงหกตัว
บัดโลกบ่ว่าบ่ถือเด้เนาะ
หกมาดียังอยากหกอยู่เนาะ
เออ
ถ้าหกไปใส่หาหกสามก่อนที่ว่าจังไหน
เจ้ายักษ์ข่อยก็เฮ็ดเอามาแต่หกคนเนาะ
เนี่ยไหวไฟ
เอา
เอา
เอาเจเฮ็ด
เบิดนี่สามสี่ห้า
ตัวต้นนี่บ่
อืม
เบิดนี่
เออ
อยู่สามสี่ห้าโอเครู้เรื่องเอา
เออ เบิ่งหนึงสิไปใส่ดอดสิบ่มาจักเทื่อ้ติ
เอ ยมาไปแล้ว
หกสี่สี่
โอ้
กินสามสี่ห้าบ่มีนะกินเบิดนะ
อืม
อืม
หกสี่สี่
ได้แต่เต็งหกหมื่นหนึ่ง
อืม
จะมือใจายอย่างเดียวใจซีอย่างเดียว
ข้อยก็ได้อยู่ดอกหมื่นหนึ่งคือกันได้สองหมื่นอยู่
ได้สองดอกว่ะหนึ่งสองสาม
อืม
โอ้สี่เพิ่นสองดอกตัวนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้าก็เอานี่ไป นี่แล้วก็ซ้อมมือนี่ก็ให้ไอ้นี่
เดี๋ยวไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อน
บ่ได้เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบเอา
นั่นละเออครบนะสำ
เออ
อืม
นันละ
อันเนี้ยเท่านั้นจบ
อืม
ไปเพิ่นยังได้ร้อยได้สี่ตัวนี้
อืม
อันนั้นว่าเขาเจ้าขึ้นแตะหกกับบ่ลง
อืมมึงหนึ่งกับหกเนาะ
เอาฟัง อืมเอาโลด
เอาไปบ่
เอาแล้วเนาะ
ทุ่มมาใส่หก
มันสิออกเบิ้ล
สิเอาเบิดดิ
อืมคันข่อยเปิดมันสิออกดีนะข่อยก็เลยบ่เปิด
หกอีกแล้ว
หกอีกแล้วสองหมื่น
อิหยังหั่น
กับหกสี่
เก้าหกสี่บ่เจ๊
อันนี้สี่ห้าหก
โอเค รู้เรื่อง
หกสามหน่วย
เปิดออกมาเป๋าเอียว
หกสามหน่วยเจ้าก็ได้
เพราะว่ามันบ่มีหก
มีหกแล้วมันสิเป๋าเอียว
นั่นนี่เห็นบ่เพราะว่ามันบ่มีหก
เออเพิ่นยังได้
เก้าสิบสิบ
อันนี้
เสย
สอง
อันนี้ขึ้นเบิดเนี่ยตัวนี้ขึ้นไป
ปล่อยได้ละจะสิได้หยังจะบ่มี
ไปนี่กากนี่ขึ้นเบิดนี่
เอานี่เจ๊เออสนั่นตัว
เออ นี่บ่ทัก
อันนี้ อันนี้สี่ห้าหกมันบ่
เพิ่นได้กินเป่าเสย
กินดิบกินแดง หาข้อกินบาดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบสิบหกไป
อืม
จ่ายหมื่นหกเนาะ
อืม
เออ
เอาของไปของเก็บบ่
อืม
ของเจนี่ละบาท
หมื่นหก
ห้ามาทำไมเนี่ย
หัวหายเสย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
โยมะข่อยกับสิได้อยู่
ยังได้กินอยู่บ่
เอาเจ๊ไป
ผ้ามวย เก้าอี้ไหมสิผ้ามวยไหม
โค้ดนั่นสิพาก็อีงวยมันเก้า
ก็แม่นน้องโยกไปโยกมานั่งนั่งอยู่ซื่อๆ。